ยากิโซบะผัดค่ะทำเองครั้งแรกเลยนะคะ
ยากิโซบะ เส้นเขาก็นุ่ม
ผัดใส่หมูสามชั้น
กินหมูสามชั้น
วากาเมะ สาหร่ายวากาเมะ รู้ไหมทำไมส้มถึงทำยากิโซบะได้ เพราะว่าส้มมีตัวนี้ค่ะ ยากิโซบะของมิสเตอร์เคกิมจินะคะ ทำง่ายมากค่ะทุกคน ใครที่อยากกินเมนูญี่ปุ่นนะคะ ยากิโซบะอร่อยๆแบบนี้กดจิ้มพิกัดในตะกร้าได้เลยนะคะ อร่อยมากค่ะ